ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือตอนเช้า กบก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำแซนด์วิชครัวซองไส้ปูอัดนะคะ นี่คือครัวซองที่กบซื้อมานะกบว่าเราจะซื้อมาประมาณ2กล่อง และสามีเขาก็จะกินกับกาแฟอย่างเดียวนะคะ แต่กบว่ากบเบื่อที่จะกินกับกาแฟอย่างเดียวนะคะ กบก็เลยอยากจะทำเป็นครัวซองแซนด์วิชนะคะ ก็คือไส้ปูอัดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อุปกรณ์ของกบนะคะ กบก็จะมีปูอัดแครอทแตงนะคะ แล้วก็ผักสลัดนิดหน่อยนะคะ เมนีหรือว่ามายองเนสนะคะ เสียงกบตอนเช้าก็อาจจะไม่ค่อยแป่นแหลนเท่าไหร่นะคะ มาค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกกบจะเอาปูอัดมาฉีกก่อนนะคะเพื่อนๆ ปูอัดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตอนเช้าเสียงกบอาจจะไม่ค่อย <laughs> ดีนะ อันนี้กบทำกินเองนะ สามีกบไม่กินนะเพื่อนๆจ้ะ เขาจะกินธรรมดาเป็นแบบของเขานะคะ ก็คือครัวซองเฉยๆ ส่วนกบนี่ ก็จะอยากจะเปลี่ยนนะคะ โอเค กบก็จะฉีกปูอัด เล็กบ้างใหญ่บ้างเนาะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ อันนี้กบทำกินคนเดียวเนาะ อย่างที่กบบอก ส่วนแตงกบก็จะหั่นนะ นี่ค่ะก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้กบก็จะใส่ลงไปในถ้วยปูอัดของเราเลย แล้วก็จะมาหั่นแครอทต่อนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ กบจะเอาแค่นี้ก็ใส่ลงไปในโบว์เลยนะคะ ทำแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ สามีกบก็หยิบออกมาให้กบหนึ่งชิ้น เขาก็เอาไปกินกับกาแฟของเขาแล้วนะ โอเค เรามาเริ่มทำก่อค่ะเพื่อนๆ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ กบก็จะเอาเมเนนะคะ หรือว่ามายองเนส ใส่ลงไปเลยนะ อันนี้ก็กะเอานะคะ กบก็จะใช้วิธีการกะ มันน้อยไปก็เพิ่ม เอา ขออภัยค่ะเพื่อนๆ ต้องเคาะสักนิดนึง นี่ค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ทำง่ายๆ ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ มันเป็นกบเป็นคนชอบ เมเนหรือว่ามายองเนสเยอะๆนะ กบจะใส่เข้าไปอีกเท่าหน่อยนึง โอเค เราก็ได้ลักษณะนี้เนาะ แล้วก็ทำกันเลยนะ ครัวซองกบอาจจะเป็นไซส์เล็กหน่อยนะ จริงๆเขาต้องใช้ไซส์ใหญ่กว่านี้นะเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรนะ โอเค ได้ลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ กบก็จะเอาผัก วางข้างในแบบนี้ เห็นไหมคะตากล้อง
Yes, ma'am.
แล้วก็ หยิบ นี่ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆมัน มือข้างนึงจับครัวซองมือข้างนึงจับนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋ามันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็ทานกับจะเป็นกบว่ามันเป็นแซนด์วิชนะกบว่าทานตอนเช้าก็ได้คือทานตอนไหนก็ได้นะเพื่อนๆจ๋า แต่กบจะเอามาทานกับกาแฟตอนเช้าของกบนะคะ โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ครัวซองแซนด์วิชนะคะไหนอะ น่ากินมากนะคะเสียงตอนเช้าของกบอาจจะไม่ค่อยแป๋นแหลนสักเท่าไหร่ <laughs> ตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆกบว่านะอย่างที่กบบอกนะเอาไว้ทานในมื้อไหนๆก็ได้นะจะเป็นมื้อเช้ามื้อเที่ยงนะคะ มื้อเย็นก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็โอเคนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะรักษาสุขภาพด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ Have a nice day ค่ะ